ขอต้อนรับสู่เทศบาลตำบลศรีสองรัก ดินแดนแห่งสัจจะและไมตรี ประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนอันเลื่องชื่อ เทศบาลตำบลศรีสองรัก ยกฐานะจากองค์การบริหารส่วนตำบลด่านซ้าย เป็นเทศบาลตำบลศรีสองรัก ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2552 อยู่ห่างจากจังหวัดเลยประมาณ 82 กิโลเมตร มีพื้นที่ประมาณ 118.5 ตารางกิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลนาหอ อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย และตำบลนามาลา อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย ทิศใต้ติดต่อกับตำบลโป่ง อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลโคกงาม ตำบลโพนสูง อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลกกสะทอน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย และตำบลบ่อโพ อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก เทศบาลตำบลศรีสองรักมีหมู่บ้านจำนวน 14 หมู่บ้าน โดยมีหมู่บ้านที่มีพื้นที่ในเขตเทศบาลบางส่วนจำนวน 5 หมู่บ้าน และหมู่บ้านที่มีพื้นที่เต็มทั้งหมู่บ้าน 9 หมู่บ้าน ประชากรของเทศบาลตำบลศรีสองรักมีประมาณ 6,300 คน เป็นชายประมาณ 3,500 คน หญิงประมาณ 2,700 คน มีครัวเรือนประมาณ 1,500 ครัวเรือน ด้านโครงสร้างพื้นฐาน การคมนาคม มีถนนทางลาดยาง ถนนคอนกรีต และถนนเพื่อการเกษตร กระจายอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆ การประปาบางส่วนอยู่ในพื้นที่การให้บริการของการประปาส่วนภูมิภาคอำเภอด่านซ้าย และในหมู่บ้านทั่วไปใช้ระบบประปาผิวดิน การไฟฟ้าอยู่ในพื้นที่การให้บริการของสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอด่านซ้าย มีไฟฟ้าเข้าถึงทุกหมู่บ้าน การสื่อสารและประชาสัมพันธ์ เทศบาลตำบลศรีสองรักมีระบบหอกระจายข่าวตามหมู่บ้าน ประชาชนได้รับฟังข้อมูลข่าวสารอย่างทั่วถึง และป้ายประชาสัมพันธ์ครอบคลุมทุกหมู่บ้าน และยังมีโทรศัพท์สาธารณะระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่ และสถานีขยายสัญญาณโทรคมนาคม ลักษณะการใช้ที่ดิน มีการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม เพื่อเป็นที่พักอาศัย เป็นที่ดินของรัฐ สวนสาธารณะนันทนาการ และใช้เพื่อการพาณิชย์ ด้านเศรษฐกิจ ประชากรส่วนใหญ่ในเขตเทศบาลตำบลศรีสองรัก ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและค้าขาย รายได้ของประชาชนในเขตเทศบาลมีรายได้เฉลี่ยประมาณ 23,000 บาทต่อคนต่อปี นอกจากนั้นยังมีกลุ่มอาชีพต่างๆ ได้แก่กลุ่มโฮมสเตย์บ้านนาทุ่มหนามแท่ง ซึ่งได้รับมาตรฐานโฮมสเตย์ไทย อีกทั้งยังมีกลุ่มหัตถกรรมเซรามิก เครื่องปั้นดินเผา กลุ่มเพาะพันธุ์หน่อไม้หวาน กลุ่มออมทรัพย์กองทุนเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มทำขนมข้าวนางเล็ด ข้าวแตน และกลุ่มผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกผีตาโขน ด้านศิลปะวัฒนธรรม ประเพณี เทศบาลตำบลศรีสองรัก มีพระธาตุศรีสองรัก เป็นอุเทสิกะเจดีย์สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2103 ในสมัยแผ่นดินสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแห่งกรุงศรีอยุธยา เพื่อเป็นสักขีพยานในการสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างสองพระนครกับพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชแห่งกรุงศรีสัตนาคณหุตเวียงจันทร์ การจัดงานนมัสการองค์พระธาตุศรีสองรักจัดขึ้นในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ของทุกปี และงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน อันเป็นงานบุญสำคัญของชาวด่านซ้ายที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ นักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปรู้จักกันในนามงานผีตาโขน
ผีตาโขนคือชื่อเสียงเลื่องลือนามช่างสวยงดงามฮาโลวีน
ด้านการศึกษา เทศบาลตำบลศรีสองรัก รับผิดชอบการศึกษาตามภารกิจคือ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 2 แห่ง โรงเรียนประถมศึกษาจำนวน 4 แห่ง โรงเรียนมัธยมศึกษา 1 แห่ง ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนตำบลด่านซ้าย ที่อ่านหนังสือพิมพ์ประจำหมู่บ้าน 12 แห่ง วัดและสำนักสงฆ์ 10 แห่ง ด้านนันทนาการ ปัจจุบัน เทศบาลตำบลศรีสองรัก มีสวนสาธารณะและสนามกีฬา 1 แห่ง ซึ่งเป็นสถานที่ออกกำลังกายที่ส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีแข็งแรง ด้านการท่องเที่ยว เทศบาลตำบลศรีสองรักมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ได้แก่ พระธาตุศรีสองรัก วัดเนรมิตวิปัสสนา วัดศรีสะอาดบ้านน้ำแท่ง วัดป่าบ้านน้ำพุ วัดป่าบ้านศาลาน้อย และงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่น ผีตาโขน เทศบาลตำบลศรีสองรักมีภูมิประเทศเป็นที่ลุ่มหุบเขา ในฤดูหนาวอากาศหนาวเย็น จึงเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาท่องเที่ยวอยู่เป็นประจำด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลศรีสองรักมีทรัพยากรป่าไม้ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นป่าไม้เบญจพรรณ ไผ่ และมีป่าชุมชนภูซาง ป่าอนุรักษ์ ป่าสาธารณะ กระจายอยู่ในพื้นที่ของหมู่บ้านตำบลด่านซ้าย ด้านการเมืองการบริหาร เทศบาลตำบลศรีสองรักมีเขตการเลือกตั้ง2เขตทำให้มีสมาชิกสภาเทศบาลได้เขตละ6คน รวม12คน และมีนายกเทศมนตรี1คน และรองนายกเทศมนตรี2คน นายกเทศมนตรีตำบลศรีสองรักคนปัจจุบันคือนายปราการชัยนอก มีนายเจษฎาหุมมะอาจ นายพงศิษฐ์โสรจะเป็นรองนายกเทศมนตรี และนายอัศวินยศปัญญา เป็นเลขานุการนายกเทศมนตรี และนายมงคลชัยตันโยสิเป็นที่ปรึกษานายกเทศมนตรี โครงสร้างศูนย์ราชการของเทศบาลตำบลศรีสองรักประกอบด้วยสำนักปลัดเทศบาล กองคลัง กองช่าง ซึ่งในปัจจุบันมีพนักงานเทศบาลลูกจ้างร่วมปฏิบัติงานตามภารกิจหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ ผลงานดีเด่นของเทศบาลตำบลศรีสองรัก รางวัลโครงการครอบครัวคุณธรรมนำสังคมไทยเข้มแข็งเทิดไทยองค์ราชัน ศูนย์เรียนรู้ปราชญ์ชาวบ้านของนายเอกวิทย์สายแก้วเทศบ้านน้ำพุ ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นผู้ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้มาตรฐานของกรมพัฒนาที่ดิน เป็นศูนย์เรียนรู้การจัดทำปุ๋ยอินทรีย์ชนิดเม็ด การทำปุ๋ยอินทรีย์น้ำ สมุนไพรไล่แมลง และเป็นสถานที่อบรมให้ความรู้แก่เกษตรกรและบุคคลทั่วไป เทศบาลตำบลศรีสองรัก ภายใต้การบริหารจัดการของนายประการชัยนอก นายกเทศมนตรีตำบลศรีสองรัก มุ่งมั่นให้บริการไปสู่เทศบาลที่มีความเป็นเลิศในด้านการบริหารจัดการที่ดีตามหลักธรรมาภิบาล ประกอบกับการรักษาแบบแผน วัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิตอันดีงามของท้องถิ่น ให้ประชาชนชาวเทศบาลตำบลศรีสองรัก มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขอย่างยั่งยืนต่อไป
เสื้อผ้าเก่าเอาสวมใส่ลายหลากสี แต่งตัวเป็นผีผีตาโขนดูรุงรัง เป็นสัญลักษณ์เมืองด่านซ้ายแต่เก่าหลัง ลูกหลานสืบสานสร้างประเพณีของดีเมืองเลย